มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนี่ครับ ประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ครับ ประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ผมขอเริ่มต้นจากเรื่องราวนะครับ เอ่อ จะว่าเป็นประเด็นร้อนเอ่อจากเรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานีเราก่อนครับ คือตอนนี้คือเขามีการส่งเสริมคือการแก้ปัญหาความยากจนนะครับ การแก้ปัญหาความยากจนแต่ว่าเขาจะมีการส่งเสริมคือ ให้คนนี้คือเลี้ยง โคกระบือครับ แล้วก็จำหน่าย แต่ก่อนนี้เราคงเคยได้ยิน บอยอุบลนะครับบอยอุบลของทางด้านเสี่ยกุยนะครับสสกุย ซึ่งมีการ เลี้ยงวัวควายสวยงามนะครับแล้วก็ขายน้ำเชื้อครับ ก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้เป็นอย่างดีครับ ในขณะเดียวกันทางด้านภาครัฐเองก็ตอนนี้หันมาส่งเสริมให้เลี้ยงวัวควายเลี้ยงโคกระบือที่ว่านี้ครับแล้วก็จำหน่ายครับ และตอนนี้มีงานออกมาเป็นรูปธรรมแล้วก็มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นมีการซื้อวัวควายสวยงามนะครับราคาเป็นหลักล้านเลยครับ แต่ผมขอเริ่มต้นเรื่องนี้จากจังหวัดอุบลราชธานีก่อนครับ โดยทางด้านนายอนุชานาคาสายครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประธานกองทุนหมู่บ้านกรรมการและก็สมาชิกกองทุนในพื้นที่ตำบลหัวเรือจำนวน สิบหก หมู่บ้านที่วัดป่าศรีหัวเรือทองหมู่ที่ สิบหก และก็แนะนำการแก้ไขปัญหาหนี้สินด้วยการเลี้ยงโคครับพร้อมกับตรวจเยี่ยมฟาร์มโคของกองทุนหมู่บ้านหัวเรือทองที่ประสบความสำเร็จนะครับในการเลี้ยงโคตามแนวทางประชารัฐปีละ สิบ ตัวโดยการซื้อมาขายไปแล้วก็สาสามารถสร้างรายได้ปีละกว่า สี่แสน บาทครับ นอกจากรายได้จากการขายโคแล้วครับก็จะมีการจัดเก็บนะฮะมีการจัดเก็บมูลสัตว์ต่างๆนำมาผลิตเป็นปุ๋ยจำหน่ายในราคาถุงละ สิบห้า บาท มีรายได้ปีละ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับแล้วก็ยังมีการต่อยอดนะครับด้วยการปลูกหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียแต่ก่อนนี้ผมมีโอกาสนะครับได้ ไปพูดคุยกับ ไมเคิลแฮร์นะครับ เป็นชาวต่างชาติและก็มาสอนอยู่ที่คณะเกษตรของมอบนนะครับและท่านเองก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านที่ปลูกหญ้าเนเปีย มานานแล้วนะครับและตอนนี้ก็ยังมีการปลูกอยู่ครับเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์สิบไร่บางส่วนที่เหลือก็นำไปจำหน่ายมีกำไรไร่ละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทปัจจุบันนี้กองทุนหมู่บ้านหัวเรือทองมีเงินหมุนเวียนกว่า สองล้านเจ็ดแสน บาทครับมีสมาชิกจำนวน ห้าสิบหก คนมีอาชีพที่มั่นคงสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมขับเคลื่อนกองทุนสู่ บี ซี จี โมเดลต่อไปครับ นี่ครับเป็นสิ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีลงมาพบปะพี่น้องประชาชนที่บ้านหัวเรือทองหมู่ สิบหก นะครับและก็ไปเยี่ยมชมนะครับ เรียกว่า เอ่อเป็นโคนะฮะเป็นโคแล้วก็สามารถขายได้ปีละ สี่แสน ครับ พร้อมทั้งส่งเสริมการปลูกหญ้าเนเปียด้วย แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตาทีนี้ครับอ่าเรื่องนี้นี่ครับ ปรากฏว่าตอนนี้ฟาร์มดังของ บึงกาฬครับ มีการเลี้ยงควายโคกระบือที่ว่านี้ครับแล้วสามารถขายได้นะครับ ขายได้นี่คือเป็น หลักประมาณห้าล้านครับ นี่เป็นควายนะฮะเป็นควายงามเขาเรียกว่าเป็นเหมือนควายเผือกเลยครับแล้วมีการซื้อขายกัน เป็นที่ฮือฮาครับก็เลยอยากจะบอกว่า <laughs> อันนี้เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจครับอ่าเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ฟาร์มดังบึงกาฬครับบุกซื้อนะครับ ลูกควาย เสี่ยเมืองสกลครับสามตัวราคาห้าล้านหนึ่งแสนบาท เป็นที่ฮือฮามากจากทางด้านไทยรัฐครับเมื่อสักครู่นี้ทางด้านภาครัฐส่งเสริมให้เลี้ยงโคแต่ว่านี่คือเขามาซื้อจากฟาร์มที่นี้ครับ โดยเมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐจังหวัดสกลนครได้เดินทางไปที่ เลิศสกลฟาร์มบ้านศรีวิชาตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับหลังจากที่ได้รับแจ้งว่านะครับ มีการซื้อขายกระบือสวยงามถูกต้องตามหลักพญาควายก็คือควายงามในราคาห้าล้านบาทครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของวงการซื้อขายควายนะครับ ที่แพงที่สุดในจังหวัดสกลนคร เสียดายว่าคนที่ดู Facebook Live นะครับไม่ได้เห็นภาพดังกล่าวแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้ครับจะได้ชมหรือว่าคนที่ดูผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าผ่านทางด้านเว็บไซต์ครับจะได้ชมภาพนี้ครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวของไทยรัฐนี่เดินทางไปพบกับนายชัยวัฒน์กองพลศรีสิริหรือว่าเสียเลิศอายุหกสิบปีเจ้าของควายและก็นายสดใสจันอุ่มเม่าหรือว่าเสียตั้มครับเจ้าของลังกาฟาร์มควายงามผู้ซื้อควาย ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับมาซื้อควายโดยเฉพาะโดยการซื้อขายควายในครั้งนี้ครับมีดรชูพงษ์คำจวงนายกอบจสกลนครและก็นายวีระสันติปทุมพลปศุสัตว์จังหวัดสกลนครร่วมเป็นสักขีพยานครับโดยทางด้านนายชัยวัฒน์กองพลศรีสิริเจ้าของเลิศสกลฟาร์มบอกว่าปกติแล้วตนเองนี่ก็เปิดอู่ซ่อมปะผุรถยนต์ครับแต่ว่านิสัยส่วนตัวนี้เป็นคนรักสัตว์และก็ชอบเลี้ยงปศุสัตว์ครับก็เลยเริ่มมาเลี้ยงควายตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับต่อมาก็ก่อตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์โคกระบือศรีวิชาเลี้ยงควายอยู่หลายตัวทั้งที่เกิดเองในฟาร์มและก็ไปซื้อ พ่อแม่พันธุ์เข้ามาเสริม ปัจจุบันนี้มีควายทั้งหมดนะครับประมาณยี่สิบตัว ความจริงไม่ จะเรียกประมาณไม่ได้เพราะมันสามารถนับได้นะฮะก็คือมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบตัวครับมีดีกรีนะครับเป็นแชมป์สนามประกวดหลายตัวมีพ่อพันธุ์หลักก็คือเจ้านครหลวงอายุสามปีสามเดือนซึ่งจ่ายมีผลงานจ่ายลูกมีผลงานอยู่ทั่วประเทศก็คือขายน้ำเชื้อนะครับ ส่วนลูกควายครับจะขาย ที่ที่จะขายในวันนี้ครับมีสามตัว ตัวที่หนึ่งนี้เป็นกระบือเผือกเพศเมีย ชื่อว่าน้องมีนาอายุ หนึ่งปีหกเดือนขายในราคาสองล้านบาทครับ ตัวที่สองครับเป็นกระบือเพศผู้อายุเก้าเดือนชื่อเจ้าลังกาขายในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาท แล้วก็ตัวที่สามเป็นควายเพศเมียอายุแปดเดือนชื่อน้องน้ำทิพย์ขายในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท วันนี้ทั้งสามตัวได้มีการจัดการอาบน้ำแต่งตัวแต่งหล่อแต่งสวยเพื่อส่งมอบให้แก่เจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพนะฮะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นควายเผือกด้วยนะครับเป็นควายเผือกด้วย แล้วก็แต่ละตัว ก็สวยงามครับอาบน้ำแต่งหล่อแต่งสวยให้เป็นที่เรียบร้อยครับนะฮะ ส่วนทางด้านนายสดใสจันอุ้มเมาครับหรือว่าเสี่ยตั้มอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของลังกาฟาร์มควายงามจังหวัดบึงกาฬครับบอกว่าวันนี้ได้เดินทางมารับควายทั้งสามตัวกล่าวว่าทำฟาร์มควายงามอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับแล้วก็เมื่อไม่นานนี้ครับได้ขายควายพ่อพันธุ์ชื่อเจ้าเพชรลำโขง ควายพ่อพันธุ์นะฮะชื่อเจ้าเพชรลำโขงราคานะครับพี่น้องอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งช็อกนะครับผม อย่าเพิ่งช็อกนะในราคาเจ็ดล้านบาทครับ ให้กับบิ๊กไอฟาร์มควายไทยตำบลทับยายเชียงอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งเป็นข่าวโด่งดังมาแล้วหลังจากที่ขายไปก็ต้องมองหาควายตัวใหม่เพื่อที่จะนำไปปั้นครับตั้งใจว่าจะส่งเข้าสนามประกวดจึงมาเห็นควายจากเลิศสกลฟาร์มมีลักษณะสวยงามตรงตามตำราอุดมทัศนีครับ ได้มีการตกลงซื้อขายกันสามตัวในราคาห้าล้านหนึ่งแสนบาทครับขายไปหนึ่งตัวเจ้าเพชร นะฮะราคาเจ็ดล้านแต่ว่าซื้อมาสามตัวราคาห้าล้านหนึ่งแสน และก็สำหรับการส่งมอบควายในครั้งนี้ครับทางท่านนายกอบจสกลนครและก็ ปศุสัตว์จังหวัดสกลนครได้ร่วมชื่นชมและก็ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยพร้อมอวยพรให้ควายทั้งสามตัวไปคำไปคูณสางซื้อเสียงสางไล่ใดให้แก่เจ้าของคนใหม่เด้อ นะฮะและก็ขอให้เจ้าของคนใหม่นี้นำควายไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพื่อสร้างรายได้แก่ชาวบ้านต่อไปสีสีมือนี้เป็นมันมือสันวันดี นะครับนี่ครับควายงามนะฮะ ก็มีคนมาให้กำลังใจทั้งนายกอบจทั้งปศุสัตว์จังหวัดครับ ลองคิดดูนะฮะตอนนี้ก็เป็นกระแสนะฮะนี่เป็นควายงามตามถูกต้องตามหลักนะฮะเรียกว่า ตามตำรานะฮะตามตำราแต่ว่าตำราก็ไม่ได้บอกมาว่าเขาไม่ลงข่าวว่าตำรานี้กล่าวว่าอย่างไรนะครับแต่ว่าดูด้วยตานะฮะถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ตำราแต่ว่าดูด้วยตาแล้วก็บอกว่าเป็นควายที่สวยงามจริงๆครับนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะควายเผือกนี่ครับนี่ฮะสวยงามมากครับ และก็เป็นสิ่งที่ดีใจเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับควายไทยเราก็ยังมีความหมายอยู่ครับ มีคนสอบถามเข้ามานะครับบอกว่ากล้องชัดมากครับอาจารย์ใช้กล้องอะไรครับ โอ้ใช้กล้องอะไรนะฮะคำตอบคือใช้กล้อง Xiaomi นะครับ ที สิบ Pro ครับผม ใช้กล้องตัวนี้ผมใช้กล้อง Xiaomi ที สิบ Pro แล้วก็เป็นกล้องหน้าด้วยนะฮะไม่ใช่กล้องหลังครับ นะฮะ ก็ภาพก็คมชัดน่าพอใจครับนะฮะราคาก็ไม่แพงด้วยแน่ถือโอกาสตอนนี้ก็ตกรุ่นไปแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เขาถึง ที สิบสาม แล้ว ที สิบสาม Pro ตอนนี้เป็น ที สิบ Pro ครับ นี่ก็เป็นซื้อมาหลายปีแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันปัญหาคือถ้าเผื่อเราใช้เป็นนานปัญหาว่าคือเครื่องร้อนครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็เลยออกออกกล้องใหม่ตอนนี้ใช้ตัว Ultra นะครับของ Samsung เอส ยี่สิบสอง นะฮะ ซึ่งก็ โอเคเหมือนกันฮะ <laughs> แต่ว่าตัว Xiaomi ตัวนี้นะมีลูกเล่นเยอะมากเลยนะครับน่าสนใจครับถ้าเผื่อใครที่ที่จะซื้อนะแนะนำ Xiaomi ราคาไม่แพงแต่ว่าคุณสมบัติโอเคเลยครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับ แล้วต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ครับไปที่นี่ครับไปที่ทางด้านถาวรยางยนต์นะครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับทั้งสามสาขานะครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับนอกจากนั้นก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำรวมถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คอัพแล้วก็เติมลมไนโตรเจนด้วย เวลาที่ผมจะขับรถเดินทางไกลนะครับผมจะไปที่ถาวรยางยนต์ครับเพื่อที่จะเติมลมไนโตรเจนทุกครั้งไปนะครับแล้วก็ เรื่องล้อนี้ยกให้เขาเลยครับเรื่องยางรถยนต์นี้ยกให้เขาล้อแม็กยกให้เขาเลยครับต้องให้เขาดูแลครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านนะครับต้องการที่จะเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy ครับ Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับนะฮะ รถผมทุกคันนี้เลือกเติม Easy นะครับและสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลเซอร์วิสถนนคลังอาวุธ ฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินร้านสาลักออโต้เซอร์วิสตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับสินค้าไทยคุณภาพส่งออกคุ้มครองเครื่องยนต์ลดการสึกหรอและก็ประหยัดเชื้อเพลิงครับ ต้อง Easy ครับ สุดท้ายท้ายสุดครับสำหรับผู้ที่อยากจะซื้อรถวันนี้ครับไปที่นี่ครับ นะฮะทางด้านอีซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านอีซูซุนะฮะ เรียกว่า ตอนนี้เขาเรียกว่า พลานุภาพพลิกโลกครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ครับแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ นั่นคือเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าส่วนแรงบิดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแต่แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีด ให้คุณเลือกนะครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะสี่ประตูยกสูงหรือว่ารุ่น Highlander ออฟโรดก็คือ V-Cross แล้วก็รถ อเนกประสงค์ครับ Mu X ครับดูภายนอกเหมือนรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ครับแล้วก็ภายในนะครับตกแต่งอย่างสวยงามฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานแต่นี่คือรถเจ็ดที่นั่งครับรถครอบครัวนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกและตอนนี้เขามีการปรับปรุงโฉมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี หกสี่ ที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับนั่นคือ ปรับภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมกระจังหน้าก็ปรับใหม่ครับเพิ่มสีเทาเป็นทางเลือกใหม่ล้อแม็กก็ลายใหม่ครับไปเลือกซื้อเลือกขับได้ทั้งสี่สาขานะครับอีซูซุตังปักภาคอีสานนะครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบครับ